อยากขี่ Benz ML แต่ไม่อยากจ่าย 5 ล้าน ต้องคันนี้เท่านั้นท่านผู้ชม เลขไมล์ 95,000 เข้าศูนย์ทุระยะมือเดียว ที่สุดของรถ Benz ML250 CDI แล้ว สำหรับคนไหนที่มองหารุ่นนี้อยู่ วันนี้ผมวินคานะจะพาท่านมา ดูตัวอย่างคร่าวๆของรถที่ ถือว่า perfect ยอดเยี่ยม น่าใช้อีกหนึ่งคัน นะผมถือว่าเป็นรถ1ใน100ของ ML ในวันนี้เลย ML 250 CDI 4MATIC ปี 2014 คันนี้นี่ท่านผู้ชมภายในเป็นสีดำนะเบาะหนังพรีเมียม ได้สีเทาเนี่ยโอ้โหครับทั้งหรูหราทั้งสปอร์ต สวยงามมากเหมือนรถใหม่เลย กลิ่นความใหม่ยังคงเตะจมูกอยู่ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยหุ้มหนัง Nappa อย่างงดงามเลยผิวสัมผัสเหมือนกับกระเป๋า หลายแสนหลายล้านเนี่ยต้องอยู่ในคันนี้เลยท่านผู้ชมเนี่ยเกียร์อัตโนมัติ7 สปีดนะเกียร์คอใช้ง่ายๆ แล้วก็ติดจอ Android กล้องหลังครบหมดเลย ส่วนออปชั่นก็เบาะไฟฟ้า memory 3 จุด ทั้งฝั่งคนขับทั้งฝั่งผู้โดยสาร แอร์อัตโนมัติ แยกโซนนี่ฮะซ้ายขวา ครบหมด หลังคาเป็นหลังคาสีเทา สวยงามมาก ไม่มีการตกท้องช้าง เนี่ยไม่มีการลงยันใดๆทั้งสิ้น ถือว่าจบสวยนะในส่วนของภายใน ไม่ว่าจะเป็น ตอนหน้าหรือตอนหลังเนี่ยสุดจริง ๆ เหมือนรถใหม่เลย ย้ำอีกทีนะ อาจจะบอกเลยว่า อาจจะไม่มีอีกแล้วท่านผู้ชม เพราะส่วนใหญ่เลขไมล์อ่ะ แสนกว่า200,000กันหมดแล้ว เนี่ยมันใหม่มากๆเลยนะ คนไหนที่หารุ่นนี้อยู่ ไม่อยากให้พลาดครับ เพราะว่าคุณภาพระดับ พรีเมียมเลยนะ SUV เนี่ย ML ตัวนี้รหัส 166 เนี่ย โอ้สุดมาก โอ้มองไปตรงไหนก็สวยมองไหนไปก็ใหม่ อ่ะโอเค สุดจริงๆ เดี๋ยวผมจะพามาดูส่วนของด้านหน้านะ คันนี้ได้สีดำ Obsidian Black สีที่ อมตะงดงามตลอดกาล ไฟหน้าเป็น LED Intelligent Light System นะ ก็ถือว่ามีเส้นไฟเบอร์ออปติก อย่างสวยงาม แล้วก็โคมเป็นโปรเจคเตอร์ไบซีนอน นะครับตรงมาก็เป็นในส่วนของไฟ Daytime Running Light อยู่ตรงนี้ เป็นเส้นตรง แล้วก็มี Parking Sensor ด้านหน้า 6 จุดในสไตล์ของ SUV Premium จะออกแบบในสไตล์ของความดุดันแบบนี้ เนี่ยไฟก็ยังมีความงดงามยังมีความใหม่อยู่ท่านผู้ชม ส่วนสีก็ ขัดเคลือบสีมาเรียบร้อยแล้ว ก็ไม่ต้องไปทำอะไร กระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ พร้อมกับรู ระบายอากาศ ในสไตล์ของรถ SUV แบบนี้ ดูดุดันดู มีบารมีดูมี power นะ คนไหนที่ ชอบขับเดินทางไกล ตอบโจทย์มากโดยเฉพาะ นักการเมืองนะบอกเลยว่า ครบมากเพราะว่ามันลุยได้ในทางออฟโรดก็ลุยได้ออนโรดก็ลุยได้ เนี่ยความสวยงามแบบนี้เลยด้านหน้าเนี่ย สวยๆแบบนี้เลย อ่ะทีนี้มาดูล้อยางนิดหนึ่งคันนี้มีการเปลี่ยนยางใหม่4เส้นท่านผู้ชม แล้วก็ล้อไปทำสีสปาพรีเมียมแล้ว เนี่ยใหม่กริบเลย เนี่ยชายบันไดนะสำหรับคนที่ ตัวเล็กเนี่ยก็สามารถที่จะเหยียบขึ้นได้ นะตรงนี้นี่ท่านผู้ชมเนี่ย โอเคเลย เปิดมาก็พบกับ trim ที่เป็นอลูมิเนียมแล้วก็เบาะไฟฟ้า memory อย่างที่ผมบอก คือสไตล์ SUV Premium ของ Benz เนี่ยก็จะมี character ที่แตกต่างจากรุ่นอื่นอยู่แล้ว ถัดขึ้นมาที่หลังคาก็มี rack สามารถที่จะบรรทุกสัมภาระได้100 กิโลนะแต่ละจุดเนี่ย ถัดลงมาด้านล่างก็เป็นล้อและยางใหม่กริบ ยางใหม่4เส้นล้อทำสีใหม่นะท่านผู้ชมเหมือนรถใหม่เลยนะ แต่มาที่ด้านท้ายก็มาเจอกับไฟ LED โคมสีแดงขนาดใหญ่ นี่ฮะ แล้วก็มีแบตคำว่า ml250 อยู่ตรงนี้ เนี่ยไฟท้าย LED อยู่ตรงนี้ที่มีความงดงาม เนี่ย มีคิ้วโครเมียมประดับอย่างงดงามเลย แล้วก็มีเซ็นเซอร์ช่วยในการถอยจอดอีก4จุดหน้า6หลัง4รวมเป็น10จุดพร้อมกับมีการติดกล้องหลังแล้ว เนี่ย ใบปัดน้ำฝนกระจกลงหลังครบ ไฟเบรกดวงที่3เสาอากาศ shark fin ครบหมด เนี่ยส่วน BlueTEC ก็เป็นเทคโนโลยี ประหยัดแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เป็นดีเซลล้วนนะไม่ใช่ไฮบริดท่านผู้ชมสบายใจได้ ฝาท้ายไฟฟ้า เนี่ยเปิดแบบนี้เลย ห้องท้ายก็ บรรทุกได้สัมภาระโอ้โหนะคนนอนก็ได้ท่านผู้ชม นอนก็ได้บรรทุกกระเป๋าจะตั้ง จะวางถุงก๊อฟได้หมดโอ้เยอะแยะมาก เป็นรถเหมาะกับการเดินทางไกลอยู่แล้ว รถครอบครัวก็ได้เนี่ยฝาท้ายไฟฟ้า ปิดหล่อๆแบบนี้ ให้ดูล้อและยางอีกครั้งหนึ่ง นี่ท่านผู้ชมใหม่กริบเลย เอาให้ดูภายในอีกครั้งหนึ่ง ใหม่ไหม มีคันไหนที่ใหม่กว่านี้ไหม เนี่ยบอกเลยครับว่าคงไม่มีคันไหนที่จะใหม่ไปกว่านี้แล้วฮะสุดจริงๆเอามาดูที่ออปชันนิดนึง นี่เห็นไหม มีระบบ DSR เนี่ยช่วยในการลงเขาด้วยนะท่านผู้ชมแล้วก็โหมดขับขี่ก็คือ Sport Eco Manual ก็คือ3โหมดแต่ว่าผมมองว่าตัวนี้รถ ขนาดใหญ่เนี่ยเวลาลงเขาเนี่ยใช้ตัวนี้ปลอดภัยมากเพราะว่า เราไม่ต้องเหยียบเบรกนะถ้าเหยียบเบรกบ่อยๆเบรกมันจะ fade เบรกจะไหม้ใช่ไหมแต่ตัวนี้เนี่ยกดปุ่มนี้เนี่ย รถก็เอาอยู่แล้วปลอดภัยด้วยถือว่าเป็นออปชันที่ยอดเยี่ยมมากเลย ส่วนพวงมาลัยก็ มีเกียร์ paddle shift อยู่ตรงนี้เล่นเกียร์บวกลบซ้ายขวาที่พวงมาลัยก็ได้เช่นเดียวกัน เล่นตรงไหนก็ได้ฮะตามแต่สะดวกเลย ใหม่กริบทุกจุดท่านผู้ชม ผมจะพามาดูส่วนของขุมพลัง หลายๆคนอาจจะมองว่า รถใหญ่ขนาดนี้เนี่ยมันใช้เครื่องยนต์อะไรบอกเลยครับว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลที่เลื่องชื่อ ของ Mercedes-Benz อยู่แล้วนั่นก็คือดีเซล4สูบแถวเรียงรหัส OM651 นะอยู่ใน C-Class E-Class CLS แล้วก็ ML W166 เนี่ย เลื่องชื่อมากเพราะเครื่องยนต์ตัวนี้ผลิตในช่วงปี 2008 มาจนถึงประมาณปี 2017 ปัญหาน้อยทนทานได้รับรางวัลมากมายระดับโลกประสิทธิภาพสูง นะให้ แรงบิดสูงในรอบต่ำ แรงม้าก็ประมาณ204แรงม้าส่วนแรงบิดก็ประมาณ500นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ7สปีดก็จะให้อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ประมาณสัก 13-15 กิโลเมตรต่อลิตร ท่านผู้ชมถือว่าไม่ธรรมดานะเพราะ ML เนี่ยหนัก 2.5 ตันเลยนะ ประหยัดขนาดนี้ผมถือว่ามัน น่าทึ่งเลยนะ แล้วก็ในส่วนของสภาพเนี่ยใหม่กริบเลย เนี่ยเป็น benz ศูนย์ไทยด้วย เข้าศูนย์ต่อได้เลยเนี่ยน็อตไม่ขยับ นะตัวถังสวยมากคันนี้ ตัวถังนี่บอกว่ายอดเยี่ยมเลย เนี่ย ตัวถังน็อตเดิม สีเดิมน็อตไม่ขยับ นะ ส่วนห้องเครื่องก็แห้งสะอาดในฉบับของรถเข้าศูนย์ตลอดเข้าศูนย์ทุกระยะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่า นอกจากรถคันนี้เนี่ย จะเป็นรถ มือเดียวเลขไมล์เพียงแค่ 90,000 เนี่ยกว่าๆเนี่ย มันมีอะไรบ้างที่เป็นพร้อมที่จะไปใช้เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับคุณเนี่ย Benz VIP ทำให้แล้ว นี่ท่านผู้ชมนี่ผมจะอ่านให้ฟังนะ ก็จะมีส่วนของน้ำมันเครื่อง 4,200 บาท กรองน้ำมันเครื่อง 1,250 บาท น้ำมันเกียร์ 8 ลิตร ลิตรละ 950 ก็ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะฮะ กรองเกียร์ 2,650 อ่างเกียร์ 2,400 บาท น้ำมันเฟืองท้าย 1,500 บาท น้ำมันเฟืองท้ายหลังมีทั้งหน้าและหลังนะ 1,500 บาท น้ำมันเกียร์ transfer 2 ลิตร 1,800 บาท น้ำมันยาหล่อเย็น 3 ลิตร 2,250 บาท กรองแอร์ 2 ตัว 5,100 บาท กรองอากาศ 2,550 บาท ถังพักน้ำ 7,500 บาท ท่อดักอากาศ 3,450 บาท ยางดันลอบ 4 เส้น เส้นละ 8,000 ก็รวม 32,000 บาท ทำสีล้อแม็ก 4 วง วงละ 25,000 วงละ 2,500 ก็เป็น 10,000 บาท ฟิล์มวีคูเซรามิกรอบคัน 30,000 บาท แบตเตอรี่ 9,000 บาท สปาพรีเมียม 16 ขั้นตอน ภายนอกภายในช่วงล่าง ห้องเครื่อง ห้องท้าย ภายในทุกอย่างรวม 30,000 บาท เปลี่ยนช่องลมฝากระโปรงหน้า 2 ชิ้นนี่ฮะ ก็รวม 9,000 บาท เช็คระบบหัวฉีดดีเซล 4 หัว หัวละ 6,000 ก็ 24,000 แล้วก็ล้างระบบ EGR ถ้ารวมไม่ดี 10,000 บาท แล้วก็กรองน้ำมันเครื่องอีก 7,500 บาท นี่ยังไม่รวมค่าแรงนะ แสดงว่า service ไปเนี่ยประมาณสัก 200,000 โอ้โหท่านผู้ชม ถูกใจไหม service ไปกว่า 200,000 แล้วเนี่ย เป็นรถที่จดทะเบียนในวันที่ 6 มิถุนายนปี 57 ปีคศก็คือปีผลิตก็คือ 2014เนี่ยแล้วก็เป็นรถมือเดียว เข้าศูนย์ทุกระยะด้วยนะก็ส่วนประวัติศูนย์ก็รายละเอียดคนไหนที่อยากได้นะ คนไหนที่สนใจคันนี้ก็เดี๋ยวจะให้แอดมินเนี่ยส่งให้ทีหนึ่งแต่โดยทั่วไปโดยรวมก็คือ เข้าศูนย์ทุกระยะ สุดไหมเนี่ยเข้าศูนย์มาถึงวันที่ 26 เดือน 6 เนี่ยปี 2025 อยู่ที่ 94,732 กิโลเมตรเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชม ก็ถือว่าเป็นรถที่ยอดเยี่ยมอย่างที่ผมโม้ให้ฟังว่าเป็นรถที่ perfect คุณเอาไปใช้แบบไม่ต้องทำอะไรเลย แล้วคันนี้ผมก็จะแนะนำราคาพิเศษนะสำหรับคนที่ชอบรถซื้อไปใช้ไม่ได้ซื้อไปซ่อมนะซื้อไปแล้วสามารถที่จะขับขี่โชว์โกโก้ได้ทันทีไม่ว่าจะออกงานลาดออกงานหลวงงานบวชงานแต่งงานรับปริญญา งานสโมสรไปพบปะลูกค้าไปประชุมโอ้ได้หมดท่านผู้ชม คันนี้เนี่ยภาพลักษณ์สุดยอดระดับพรีเมียม 5 ล้าน 6 ล้านเลยนะ ML เนี่ยก็ราคาหน้าร้านอยู่ที่ 1,200,000 บาท มาพร้อมกับการการันตีฟรีค่าซ่อม 1 ปีไม่จำกัดระยะทาง 1,200,000 บาทท่านผู้ชม นี่คือราคาหน้าร้านนะสำหรับลูกค้า Walk in แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะให้ราคา Exclusive นะหรือว่าราคาสุดพิเศษสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ติดตามในออนไลน์ แล้วก็แคปหน้าจอนี้มา ผมก็จะให้ราคาพิเศษที่สุด พร้อมกับการการันตี ฟรีค่าซ่อม 1 ปี การันตีอะไหล่ A ถึง Z นะ1 ปีเช่นเดียวกันนะราคาก็จะประหยัดลงมา แต่ว่าจะต้องจองและรับรถภายใน 3 วันนะ จองและรับรถภายใน 3 วัน ซื้อเป็นเงินสดท่านผู้ชม ก็ภายในวันที่ 1 รับรถภายในวันที่ 1 ตุลา ราคานะอยู่ที่ 1,090,000 บาทท่านผู้ชม ราคา 1,090,000 บาท ฟังไม่ผิดฮะ 1,090,000 บาทนะ จาก 1,200,000 น่ะเหลือ 1,090,000 ก็ประหยัดไป 110,000 บาทเลยนะท่านผู้ชม การันตีอะไร A ถึง Z การันตี 1 ปี ฟรีค่าซ่อม เนี่ยนี่คือที่สุดของ ML250 แล้ว โอ้โห อิจฉาเจ้าของคนใหม่จริงๆเลยนะ ได้สีดำ Obsidian Black ได้ตัว Exclusive ด้วยนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้เป็นตัว Exclusive นะ ตัวนี้จะมีอยู่ 2 รุ่น นั่นก็คือ AMG กับ Exclusive ตัวนี้เนี่ยเป็นตัว Exclusive เน้นความหรูหราสง่างาม แต่ถ้าเป็น AMG มันจะมีส่วนของหลังคาซันรูฟแต่ตัวนี้เป็นตัว Exclusive ท่านผู้ชมจะได้รู้นะ ก็ติดต่อมาครับ ถ้าไม่อยากให้คนอื่นคว้าไปก่อน มีเพียงแค่คันเดียวเท่านั้น แล้วก็ยืนราคาเพียงแค่ 3 วันอย่างที่ผมบอก 0818561515 0818561515 benz VIP อยู่ซอยรามอินทรา 93 กรุงเทพมหานคร เปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ เวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา เบอร์โทรศัพท์ 0818561515 0818561515 benz VIP การันตีมากที่สุดในรามอินทรา benz VIP ช่วยคุณมีชีวิตดีขึ้น ง่ายๆ